ก็ในสังคมมุสลิมเราเนี่ยมันไปกันคนละทางอย่างนี้อ้าวแล้วจะเอาความเชื่อของใครเป็นหลัก ที่จะบอกว่าความเชื่อคนนั้นถูกความเชื่อคนนี้ถูก บางคนก็อยู่ในสภาพโลกสวย ผมบอกว่าโลกสวยเนี่ยมันจะพาชิป หายไปไหนก็ไม่รู้ เพราะคนโลกสวยเนี่ย ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดดิกลัวการแตกแยกกลัวการทะเลาะกัน แต่ศาสนามันจะบรรลัยไม่เป็นไร เพราะงั้นพวกโลกสวยเนี่ยเออเชื่อกันไปเถอะ ว่ากันไปเถอะเดี๋ยววันกิยามัตรู้กัน นั่นจำพวกโลกสวยแต่มันช่วยอะไรไม่ได้เลยเนี่ย มันช่วยให้ปลอดภัยในวันกิยามัตได้ไหมอ่ะ พี่บอกว่าวันกิยามัตรู้กันมันช่วยได้ไหมมันช่วยไม่ได้ เพราะงั้นมันต้องรู้ตอนที่ยังมีลมหายใจอยู่ว่าอะไรคืออะกีดะห์อิสลามียะห์ อะไรคือความเชื่ออย่างถูกต้องอย่างที่อัลลอฮ์ให้นบีมาประกาศ ต้องถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ คำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนไว้พันสี่ร้อยกว่าปีแล้ว แล้วหายไปแล้วใช่ไหมนบีมาสอนแล้วแล้วนะตัวนบีก็จากไปแล้วคำสอนของท่านก็หมดไปแล้วไม่เหลือร่องรอยไว้เลยใช่ไหม ไม่ใช่ ตัวของท่านนบีน่ะจากไปแต่คำสอนของท่านเนี่ยยังคงอยู่ ทุกวันนี้ก็ยังคงอยู่และจะยังคงอยู่ตราบจนกิยามัต เอารู้ได้ยังไงล่ะก็ท่านนบีเองนั่นแหละเป็นผู้ที่ยืนยันนบีบอกว่าลาตะซาลุตออิฟะตุนมินอุมมะตี จะมีอุมมะของฉันอยู่กลุ่มหนึ่ง กวามะทันอาลาอัมริดีนิลลาห์ดำรงมั่นไว้ซึ่งคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฮัตตายะอติยะอัมรุลลอฮ์ในบางรายงานใช้คำว่าลายะดุรุฮุมมันคอลาฟะฮุม เขาจะไม่เป็นอันตรายหรือคำสอนที่เขาสอนนั้นจะไม่เกิดอันตราย จนกว่า คำสั่งของอัลลอฮ์จะมาถึงบรรดามุฮัดดิซีนอธิบายว่าจนกว่ากิยามัตจะมาถึง เพราะฉะนั้นคำสอนของท่านนบีที่สอนไว้พันสี่ร้อยกว่าปีแล้วไม่ได้สูญหายไปไหน ยังคงอยู่ และแม้กระทั่งความเชื่อและความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์ ลูกศิษย์ของนบี ที่เขาเรียนจากนบีโดยตรง เรื่องราวของเหล่าซอฮาบะห์ก็ถูกถ่ายทอดมาเป็นต้นแบบให้คนในยุคหลังได้ถือปฏิบัติตาม แล้วซอฮาบะห์ของท่านนบีที่อ่านไปในหะดีษเมื่อกี้ ที่นบีให้การรับรองบอกมาอานาอาลัยฮิวะอัศฮาบีคนที่เชื่ออย่างที่ฉันและซอฮาบะห์ของฉันได้เชื่ออยู่ ทำไมต้องมีซอฮาบะห์มาพ่วงด้วย เชื่อนบีอย่างเดียวเนี่ยไม่รอดเลย เชื่อนบีอย่างเดียวน่ะรอดไหม ก็ทุกคนต่างอ้างนบีในสังคมของเราทุกวันเนี่ย อ้างกุรอานอ้างไหมอ้างอ้างหะดีษไหมอ้างต่างคนต่างอ้างแต่ไปกันคนละทางอ้างยังไง ทั้งทั้งที่บอกว่าเอากุรอานเอาหะดีษแต่มันไปคนละทางไปยังไงเพราะเอากุรอานและหะดีษ กระโดดข้ามหัวซอฮาบะห์ไง ไม่สนใจแล้วว่าซอฮาบะห์เขาเรียนกับนบีเขาจะเข้าใจยังไง เขาจะเชื่อกันยังไงเขาจะปฏิบัติกันยังไงเอากุรอานกระโดดข้ามหัวซอฮาบะห์เอาหะดีษของนบีกระโดดข้ามหัวซอฮาบะห์แล้วก็ไปเข้าใจกันเองอ่ะ ต่างคนต่างถือกุรอานบางครั้งนี่อายะห์เดียวกันนะแต่ชนกันเนี่ย บางคนเอาท่อนหัวบางคนเอาท่อนปลายเอาชนกัน เอาอย่างเช่น ที่ท่านนบีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงบอกว่ามาอาตากุมุรรอซูลุฟะคุซูฮุสิ่งใดที่ท่านรอซูลใช้พวกเจ้าทั้งหลายจงนำมาปฏิบัติ คนกลุ่มหนึ่งเอาท่อนหัว อัลลอฮ์ใช้ยังไง ถามว่าอัลลอฮ์ใช้ยังไง เอาท่อนหัวมาเป็นคำถามว่าอัลลอฮ์ใช้ยังไง แต่คนอีกกลุ่มหนึ่ง เอาท่อนท้ายมาเป็นคำถามว่ามานะฮากุมอันฮุฟันตะฮูและสิ่งใดที่รอซูลห้ามพวกเจ้าก็จงละเลิกพวกนั้นคนกลุ่มนี้ก็จะถามว่าห้ามไหมล่ะไหนล่ะข้อห้ามไหนล่ะคำสั่งห้ามอายะเดียวกันแท้ๆแหละนะ แต่เอาไปตั้ง เป็นคนละคนละ อ่าคนละขั้ว เพราะความที่ไม่เข้าใจ เอากุรอานเดียวกันนั่นแหละต้นเดียวอายะเดียวกันนี่แหละอีกคนนึงอีกกลุ่มนึงเอาท่อนหัวอีกคนนึงเอาท่อนท้าย แต่ข้อเท็จจริงมันคืออะไร ข้อเท็จจริงมันคือในเรื่องของอิบาดะห์ ต้องถามว่าใช้ไหมเพราะอัลอัสลุฟิลอิบาดะห์อัตเตากีฟพื้นฐานของอิบาดะห์เนี่ย มันคือเตากีฟหยุดอยู่ที่หลักฐานถ้าศาสนาไม่ใช้อย่าทำอัตตะฮรีม อัลอัสลุลอิบาดะห์อัตตะฮรีมพื้นฐานในเรื่องของอิบาดะห์ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องห้ามถ้าไม่ใช้ทำไม่ได้ เพราะงั้นอัลลอฮ์บอกเรื่องใดที่ท่านรอซูลใช้ทำเพราะงั้นคนหนึ่งถามว่าเอาไหนหลักฐานใช้ วัลอัสลุฟิลอาดาตส่วนในเรื่องของ ทั่วไป ในทางโลก ทำไมอ่ะ เป็นเรื่องที่ฮาลาลเป็นเรื่องที่อนุมัติ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูว่ามีหลักฐานห้ามไหม เห็นไหม เพราะงั้นอัลลอฮ์บอกในท่อนท้ายว่ามานะฮากุมอันฮุฟันตะฮูสิ่งใดก็ตามที่รอซูล ห้ามพวกเจ้าก็จงละเลิก แต่นี่ถ้าเราไม่เข้าใจ ในเรื่องของอิบาดะห์เรากลับมาถามว่าห้ามป่ะจะทำอย่างนี้ห้ามป่ะ แทนที่จะถามว่า ใช้หรือเปล่าใครใช้ให้ทำเพราะเรื่องอิบาดะห์ถ้าไม่ใช้ทำไม่ได้แต่เรื่องของดุนยาทำไปถ้าไม่มีหลักฐานห้าม ใช่ไหม นี่เอาอายะห์เดียวกันแล้วก็เอามาชนกันเพราะงั้นผมถึงบอกว่าทุกคนต่างก็อ้างหะดีษ ทุกคนต่างก็อ้างกุรอาน แต่ความเข้าใจละอ้างใคร งั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงบอกมาอานาอะลัยฮิวะอัศฮาบี สิ่งที่ฉันและซอฮาบะห์ของฉันแปลว่าเอานบีและเอาความเข้าใจของซอฮาบะห์นบีมาด้วย ไม่ใช่เอาไปเข้าใจกันเอง คนที่จะรอดก็คือเชื่ออย่างที่นบีและซอฮาบะห์ได้เชื่อ ไม่ใช่เอาไปตีความกันเองเอาไปเข้าใจกันเอง ไปกันคนละทางสองทางโดยเฉพาะบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีเนี่ย เป็นบุคคลที่ได้รับการรับรองนอกจากหะดีษที่นบีบอกอย่างนี้นะ มันยังมีหะดีษ ที่ท่านนบีบอกชื่อแซ่ ตัวตนให้รู้ว่าใครคนใดเป็นชาวสวรรค์ ที่เรียกว่ามุบัชชารูนะบินญันนะห์ บุคคลที่ได้รับข่าวดีว่าเป็นชาวสวรรค์ ใครบ้างอะ ในนั้นก็มี บรรดาคอลีฟะห์ทั้งสี่คืออบูบักร คืออุมารคืออุสมานคืออาลี ถามว่าบุคคลเหล่านี้ตายไปหรือยังอ่ะ จบชีวิตไปหมดแล้วแต่ถามว่าร่องรอยของเขาเนี่ยทั้งด้านความเชื่อและการปฏิบัติน่ะมีไหม ตัวนบีก็จากไป การยึดถือปฏิบัติตามคำสอนของท่านนบีจากบุคคลเหล่านี้ที่เรียกว่าอาซาร์ร่องรอยก็ยังมีอยู่ให้คนรุ่นหลังได้แล มองพิจารณาแล้วก็ปฏิบัติตาม เพราะงั้นทั้งหลักฐาน ทั้งกุรอานทั้งหะดีษ ทั้งอาซาร์ร่องรอยของคนในยุคแรกๆยังมีอยู่ เพราะงั้นเวลาเราเรียนศาสนา เราต้องกลับไปสู่ตัวบทหลักฐาน <coughs> ถ้าวันนี้เราเรียนศาสนา แต่ไม่ได้ยินเลยหลักฐานอัลลอฮ์ว่าไงนบีว่าไงนี่เรียนศาสนาอะไรเนี่ย เพราะเรียนศาสนา ศาสนานี้ขึ้นอยู่กับ ตัวบทหลักฐานจากกุรอานและก็จากหะดีษ ในยามปกติเนี่ยต้องยึดกุรอานและหะดีษไหม ต้องยึดไหม ต้องยึด และยิ่งในภาวะที่เกิดการขัดแย้งต้องยึดไหมยิ่งต้องยึด ไม่ใช่ว่าอยู่ในภาวะปกติไม่เอาหลักฐานก็ได้ ไม่เอากุรอานหะดีษก็ได้ และในหรือในภาวะที่เกิดความขัดแย้ง นะไม่ต้องเอากุรอานหะดีษก็ได้ไม่ใช่ ยิ่งแย้งยิ่งต้องกลับไปหา เมื่อก่อนเราก็สอนกันอย่างนี้แหละทุกหมู่เหล่าก็สอนกันอย่างนี้แหละ วันนี้จะมีบางคนเปลี่ยนสูตร หันมาตั้งคำถามกลับยังไง กลับไปหาหลักฐานยังไงกลับยังไง กลับกันไม่เป็น เอออย่างคนสมัยก่อนก็บอกไอ้พวกนี้มันอ้างแต่จะเอาซุนนะซุนนะซุนนะนบีขี่อูฐทำไมมึงไม่ขี่วะ อืม ปัจจุบันเนี่ยคำถามเหล่านี้หรือคล้ายคลึงกันเนี่ยมันก็ย้อนกลับมา ซ้ำรอยเดิม เมื่อก่อนเราดึงผู้คนออกจากการยึดติดผูกขาดคนใช่ไหม เราดึงเขาออกมาแล้วใช่ไหมตัวเราก็ออกมาแล้ว บางคนเมื่อก่อนนี่อาจจะเคยเป็นซูฟีตาริกัตมาก่อน ยึดอะไรยึดครู แล้วบอกว่าครูจะพาไปสวรรค์ แต่ตัวครูน่ะไปไหนยังไม่รู้เลย ตัวครูน่ะจะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เมื่อก่อนเรายึดครูแล้วก็บอกว่าครูเนี่ยจะพาไป เอาละครูว่ายังไงก็แล้วแต่ครู ใช่ไหมหรือคนบางกลุ่มก็ยึดมัซฮับไม่ได้ต้องอิหม่ามชาฟีอี ไม่รู้จะถูกจะผิดอะไรยังไงก็ต้อง อิหม่ามชาฟีอี เราก็พยายามแกะพี่น้องออกจากการยึดติดผูกขาดบุคคล ให้ไปยึดคำสอนของศาสนาเพราะศาสนาสั่งให้กลับ มันแปลกอะ ที่วันนี้หลายคนยังเบลออย่างนี้นะจะกลับยังไงอะ จะกลับยังไงผมก็ถามว่าวันนี้เราละหมาดยังไง ละหมาดของเราเนี่ยละหมาดตามใคร รู้ไหม หรือไม่รู้อ่ะกูก็ละหมาดไปงั้นแหละ แต่เขาทำกันอย่างนี้กูก็ทำอย่างนั้นไม่ได้ ทำไมถึงไม่ได้ล่ะ เพราะคำสั่งของนบีน่ะนบีบอกซัลลู พวกเจ้าทั้งหลายจงละหมาด คำสั่งของนบีนี่สั่งใคร ถ้าสั่งเฉพาะซอฮาบะห์ของเราเราตีลังกาก็ได้ละหมาดเราเนี่ย ทำยังไงก็ได้นะพวกเราอะ ถ้าคำสั่งนี้สั่งเฉพาะซอฮาบะห์มีผลแค่ซอฮาบะห์ไม่เกี่ยวกับอุมมะห์ของท่านแล้วละหมาดของคนรุ่นหลังเอาไงก็ได้สบายกูละสิ ใช่ไหม แต่ไม่ใช่ คำสั่งที่ท่านนบีสั่งเนี่ย สั่งต่ออุมมะห์ของท่านทั้งหมด ทั้งคนที่เห็นและคนที่ไม่ได้เห็น เราน่ะคือคนไม่เห็น แล้วใครล่ะที่เห็น ซอฮาบะห์สิ เพราะงั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าศ็อลลูกะมารอไอตุมูนีอุซัลลีพวกท่านทั้งหลายจงละหมาดเหมือนอย่างที่เห็นฉันละหมาด เราอ้างได้ไหมอ่ะเราไม่เห็นเราเลยไม่ต้องเหมือนนบีอ้างได้ไหมไม่ได้เพราะอะไร เพราะคนที่เขาเห็นคือซอฮาบะห์เขาถ่ายทอดต่อ ให้คนรุ่นตาบีอีนตาบีอีนถ่ายทอดต่อให้ตาบีตาบีนไล่เรื่อยมา จนกระทั่งมาถึงทุกวันเนี้ย เราจึงเรียนรู้วิธีการละหมาดอย่างนบี เรารู้ว่าอ๋อ เวลานบีจะละหมาดนบีทำไงนบีจะเข้มงวดในการจัดซอฟจัดแถวละหมาดนบีจะยังไม่ตักเบตจนกว่าแถวละหมาดจะเรียบร้อยซะก่อน เรารู้ไหม เรารู้ไหมเอารู้ได้ยังไงล่ะ พันสี่ร้อยกว่าปีมาแล้วอะยังรู้กันอีกเลย เวลาที่เราเข้าซอฟละหมาด อิหม่ามก็ตักเบรอัลลอฮุอักบัร รู้ไหมว่านบีทำอย่างนี้ รู้ไหม รู้รู้ได้ยังไงอ่ะ มันมาถึงเราได้ยังไง ก่อนที่เราจะบอกว่าเราจะกลับยังไงน่ะมันมายังไง รู้ที่มาของมันก่อนว่ามันมาอย่างไง อ๋อซอฮาบะห์เขาเห็นเขารายงานละเอียดยิบเลย ในบางรายงานบอกว่ารอฟาอายาไดฮีนบียกมือขึ้นก่อนแล้วก็กล่าวอัลลอฮุอักบัร ในบางรายงานบอกนบีกล่าวอัลลอฮุอักบัรก่อนแล้วยกบางรายงานบอกนบีทั้งยกทั้งกล่าวพร้อมกัน อ้าวได้ทั้งสามวิธีนี่แหละ จะยกจะกล่าวพร้อมกันหรือกล่าวก่อนอัลลอฮุอักบัรแล้วก็ยกหรือยกก่อนแล้วก็อัลลอฮุอักบัรอ้าว แล้วรายงานแม้กระทั่งว่ายกแค่บาหรือ ติ่งหูหรือขนานกับใบหู เสร็จแล้วยกแล้วเอามือไปไว้ทำยังไงตรงไหนอะไรยังไงโอ้โห รู้ไหมเนี่ย รู้ ทำไมถึงรู้ล่ะ อ๋อก็คนรายงานจากซอฮาบะห์สู่ตาบีอีนสู่ตาบีอิตตาบีอีนไล่เรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงระดับผู้บันทึก บันทึกไว้ในตำราบันทึกหะดีษต่างๆเช่นซอฮีฮ์บุคอรีซอฮีฮ์มุสลิมไอ้ไหมนะซาอีติรมีซีอาบีดาวูดอิบนีมาญะดาริมีบัยฮะกีอัดดารุกุตนีในบรรดาตำราบันทึกหะดีษเพียบเลย แล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ ในแต่ละยุคเนี่ยตรวจสอบสายรายงานตรวจสอบผู้รายงานตรวจสอบเนื้อหาคำรายงานถ้าคนที่เรียนในศาสตร์หะดีษเนี่ยเขาสามารถที่จะเอาแต่ละบุคคลเนี่ย ในสายรายงานเป็นใครชื่ออะไรอยู่ไหนเชื่อถือได้มากน้อยขนาดเขาสามารถที่จะตรวจสอบได้มันมีที่มาและมันก็มีที่ที่ไปและยังตรวจสอบได้อีกด้วย เพราะงั้นเมื่อมันมีที่มามาด้วยสายรายงานเวลาจะกลับไป ก็กลับไป ตามสายรายงานเพราะฉะนั้นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสั่ง ให้เราได้ยึดเอาคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเรากลับได้ไหม กลับได้ไหม อัลลอฮ์บอกอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ถ้าหากพวกเจ้าทั้งหลายรักอัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนีมุฮัมมัดประกาศปะ ถ้าพวกเจ้าทั้งหลายรักอัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนีจงปฏิบัติตามฉัน บางคนก็มาตั้งกูจะตามอย่างไงล่ะไม่เห็นน่ะ โอ้คำสอนของนบีมันมีที่มา เมื่อมันมีที่มาตามระบบสายรายงาน มันก็สามารถที่จะย้อนกลับไปเพราะงั้นในยามปกติเราก็กลับไปหานาบีละหมาดให้เหมือนนบีบวชให้เหมือนนบีทำฮัจญ์ให้เหมือนอย่างที่นบีสั่งไว้ ไปฮัจญ์ไปอุมเราะห์กันเสียตุ้งเสียตังไปกี่หมื่นกี่แสนทำอย่างไรก็ได้ไง ไม่ใช่ เอารูปแบบจากนบี เพราะงั้นนบีก็บอกคูซูอันนีมานาซิกะกุมพวกเจ้าทั้งหลายจงเอารูปแบบการปฏิบัติฮัจญ์จากฉันไป เพราะงั้นวันนี้คำสอนของนบี และอาซาร์ร่องรอยที่บรรดาซอฮาบะห์เขาเชื่อเขาทำถูกถ่ายทอดมาไม่ได้สูญหายไปไหนเลย เพียงแต่บางคนวันนี้เนี่ยแกล้งเบลอ เมื่อก่อนน่ะสอนคนให้กลับไปหาหลักฐานแงะเขาออกจากการยึดติดผูกขาดใช่ไหมกลับไปสู่ตัวบทหลักฐานยิ่งขัดแย้งยิ่งต้อง ยิ่งต้องกลับ แต่พอวันนี้ทำเบลอกลับไง กลับไงนะมาตั้งมาตั้งคำถามว่ากลับยังไง อ้าวแล้วเองเรียนมายังไงอ่ะ เองฝันเอาเองไงอ่ะ ถึงหาทางกลับไม่ถูกอ๋อเวลาเรียนเนี่ยเรียนตามระบบสายรายงาน เรียนตามระบบสายรายงาน อย่างเนี้ยเรามาที่นี่ เรามาที่นี่เนี่ยมาทางไหนวันนี้ ไอ้โซเฟอร์ถามทาง แล้วตรงไปเนี่ยไปไหนล่ะไปทะลุไหนแล้วนี่ไปทางไหนล่ะมันไปทางไหนล่ะ ความที่มันไม่ได้มาตั้ง ไปทางไหนถนนหนทางตัดใหม่เยอะแยะนะ อ่าถามไปทางไหน วันนี้จะมาที่นี่นะมาทางไหนก็ได้ให้มาถึงแล้วกัน มันมีทางหลายทางใช่ไหม หลายทางจะมาทางน้ำก็ได้ เออมันมีหลายทางแต่ถามว่าเราจะกลับไปหาอัลลอฮ์กลับไปหารอซูลไปทางไหนก็ได้ไง ให้ไปถึงก็แล้วกันแน่ใจนะ แน่ใจนะว่าจะไปถึง พอกลับไปกลับมาบางคนกลับแล้วไปผูกแงกอยู่กับอุลามะ ก็กิบาตเขาว่าก็อุลามะเขาว่านะไป ไปติดอยู่ตรงนั้นแหละ จะกลับเหมือนกันแหละแต่กลับไปแล้วไปติด ใช่ไหม พอขับรถออกไป กูไม่รู้จะไปทางไหนแล้วกูจอดแวะตรงนี้เอาตรงนี้เหรอวะ เอาตรงนี้เหรอวะกางเต็นท์นอนแม่งตรงนี้แหละ ฮะ <coughs> กลับไม่ถึงบ้าน กลับไม่ถึงแล้ววันนี้จะกลับถึงบ้านกันไหม อินชาอัลลอฮ์นะ รู้ทางกลับไหม อ้าวรู้มารู้ทางมา แล้วก็ รู้ทางกลับรู้ว่าจะกลับอย่างไง เพราะงั้น Islam ของเรามีที่มาแล้วก็มีที่ไปไม่ใช่อะไรก็ได้ ถ้าใครมาบอกว่าอะไรก็ได้เนี่ยไม่ใช่ Islam ละ ศาสนานี้มีข้อใช้แล้วก็มีข้อห้ามที่ผมว่าเนี่ยในยามปกติเนี่ยก็ต้องกลับ ไปหาอัลลอฮ์กลับไปหารอซูลไปยึดคำสอนของอัลลอฮ์และรอซูลใช่ไหม